สวัสดีลูกค้าที่เข้ามานะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วช่วยกดขอหน้าจอเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะ เรามาขายแว่นกันอีกแล้วนะคะลูกค้า ร้านเราขายแว่นกันอีกแล้วนะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาทุกคนเลยนะคะ อยากดูสินค้าไหนตะกร้าไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าไปให้นะคะลูกค้า ร้านเราคือร้านแว่นสายตาที่มีทั้งแว่นสายตาสั้นสายตายาวมีทั้งแบบผู้หญิงผู้ชายเลยนะ แว่นกันแดดเราก็มีนะคะลูกค้า อ่ะมาที่ตะกร้าที่หนึ่งเลย ลูกค้าอยากให้แม่ค้าไปตะกร้าไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปให้นะ แต่ถ้าลูกค้า สนใจ หรือมีข้อข้องใจอะไรสามารถสอบถามแม่ค้าได้ตลอดเลยนะ อ่ะตะกร้าที่หนึ่งค่ะลูกค้าจะเป็นแว่นตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองนะคะ จะเป็นแว่นทรงเดียวกับที่แม่ค้าใส่เลยนะลูกค้า ลูกค้าวันนี้มีคูปองต้องบอกก่อน วันนี้มีคูปองส่วนลดอย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดกันด้วยนะคะ ลูกค้าลดกระหน่ำจัดเต็มมาก ส่งฟรีแล้วยังมีคูปองส่วนลดให้อีกลูกค้าและแถมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ อย่าลืมเก็บคูปองกันด้วยนะลูกค้า คูปองลดเยอะๆแบบนี้นั้นไม่ได้มีกันบ่อยๆนะลูกค้า อันนี้คือราคาแบบลดเหมือนครึ่งต่อครึ่งไปเลยนะ อ่ามา ตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองนะคะ จะเป็นแว่นนะคะ ทรงเดียวกับที่แม่ค้าใส่เลยนะคะ เรียกว่าทรงเจลลี่นะคะ เป็นงาน ที อาร์ เก้าสิบ นะคะ ลูกค้าใบหน้าเล็กหน้าใหญ่หน้ากว้างหน้ากลมหน้าเหลี่ยมใส่ใส่ได้ทุกใบหน้าเลยนะคะ เขาจะช่วยเก็บรูปใบหน้าเราได้ดีเลยนะคะ ลูกค้าทรงเจลลี่นะ ตัวแป้นจมูกจะเป็นแป้นในตัวแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะตัวแป้นจมูกจะเป็นแป้นในตัวแบบนี้ที่แม่ค้าใส่อยู่จะเป็นสีบราวน์นะคะ ค่าสายตาลบสี่ร้อยให้ดูตัวเลนก่อน เลนยังไม่ล้นกรอบออกมาเลยนะคะ ลูกค้าล้นออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เนี่ยรุ่นนี้ถือว่าเก็บเลนเก็บเป็นงานที่เก็บเลนเก็บทรงได้ดีมากๆนะคะ ลูกค้า <coughs> หน้าแว่นกว้างอยู่ที่ <coughs> หน้าแว่นเขากว้างอยู่ที่ <laughs> ไม่ขายขายทุกวันแต่จำไม่ได้ทุกวัน หน้าแว่นกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า ขาแว่นยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะลูกค้า ขาแว่นยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หน้าแว่นกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะ เรียกว่าทรงเจลลี่ค่ะ งานจะเก็บใบหน้าเราได้ดีนะคะ ลูกค้า เป็นรุ่นที่เก็บทรงเก็บใบหน้าเราได้ดี แล้วก็เป็นงานที่เบาและใส่สบายนะคะ สำหรับตะกร้าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแว่นสายตายาว แว่นสายตายาวจะ
มีปะ ที่พี่ให้
อ่า จะเป็นแว่นเลนส์เดียวนะคะ ลูกค้าจะไว้แค่มองใกล้หนังสือเล่นมือถือเท่านั้นจะมองไกลไม่ได้นะคะ ส่วนตะกร้าที่สองนะคะ ลูกค้าจะเป็นสายตาสั้นนะคะ ค่าสายตาจะมีตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ จนถึงลบสี่ร้อยนะคะ ลูกค้าราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แว่นตัวนี้จะออกแดดเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ลูกค้าอยู่ในร่มจะเป็นสีใส ออกแดดจะเปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำนะคะ จะกรองแสงคอมกรองกรองแสงมือถือได้นะคะ แล้วก็เวลาออกแดดอ่ะเขาก็จะช่วยลดอาการแพ้แสงแสบตาได้ด้วยนะ แล้วเขาก็เป็นเลนส์ย่อบาง หนึ่งจุดห้าหก นี่ลูกค้าเวลาออกแดดเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ ลูกค้า ยิ่งแดดเข้มยิ่งแดดแรงสีของตัวเลนส์จะยิ่งเข้มขึ้นนะ
ไม่ได้เชื่อม ไม่ไม่ได้กรอกลิงก์
อ่า อันนี้นะคะ ตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองนะคะ จะเป็นทรงกับที่แม่ค้าใส่อยู่ หญิงชายใส่ได้นะคะ ลูกค้า ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะ
เดี๋ยวเปิดไลน์ใหม่ไปครับ
เริ่มเริ่มใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะคะลูกค้าตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สอง
อ๋อ รู้สึกเหมือนจะต้องเปลี่ยนโค้ดต้องเช็คโค้ดข้างบนด้วยว่ามันตรงหรือเปล่าไอ้ลิงก์ข้างบน
ใช่ตรงไหนพี่?